เฮ้ย <coughs> สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ <coughs> นะครับ วันนี้ ผมจะมาเล่นเกม Killing Floor ระดับ Normal C Wave นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณ ตัวแยมทเวลนะครับ ขอเสียงครับ
เปี้ยง หลังมึงเนี่ยมึงเอาหมอมึงดิเฮ้ย โอเคครับเราแบ่งเป็นสองหน่วยนะครับ
ครับคนละทางครับ ลุก
โอ้โหสองหน่วยสองหน่วยยังไงวะแม่งมี
ลุกก็รับ
แค่สองคน
ลุกก็รับแล้วครับ เอื้อเนี่ย
โอ้ยที่หนึ่งหล่อจุงเบยอ่ะ
เดี๋ยวหมอก็แซงครับหมอเทพครับ
โอ้ยที่หนึ่งกากจุงเบย
<laughs> จะตีด้วย
โอ้ยแม่งขึ้นที่หนึ่งทำไมอะเดี๋ยวก็กากอ่ะ
ระเบิดตดครับระเบิดตด ระเบิดตดไปกินเนี่ย เขาจะเหม็นตดจัง
โอ้ยโอ้ยข้าง
ผีมันล็อกนะครับเนี่ย ผีมันชอบล็อกนะครับมันเป็นชาวล็อกแน่นอนครับ
ๆชาวล็อกเหรอ
ครับ
ใช่ใช่ชาวล็อกแน่นะ
ครับ
ล็อกบ้าล็อกบอลใส่ชุดฮาโลวีนเอ้ยคริสต์มาส ฮาโลวีนเลยมาละ
มันเป็นสกรีนทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปเซเว่น
เออ
เซเว่นเซเว่น
เราจะไปเซเว่นกันนะครับ
ทางนี้ทางนี้เซเว่น เซเว่นทางนี้ครับ ครับ วิว
ไหนวะ ไหนวะ
นี่ครับ
ไม่เห็นมีลูกศรบอกเลยวะ ไหนวะ
ครับซื้อ
โอ้
เลือกปืนครับMP5 ก่อนครับ แรงดีไม่รู้เกี่ยวไหมครับ
ผมเนี่ยต้องปืนเดิมอยู่แล้ว
อยากปืน อะไรวะปืน
โอเค
ไปครับ
ไปไหนไปไหน
ทางนี้ครับทางนี้
ที่นี่มีห้องน้ำไหมอะที่นี่มีห้องน้ำไหมอะ
ตามมาครับ ไม่มีครับ
ทำไมอะ จะถ้ามีห้องน้ำนี่จะเข้าไปแฟบสักหน่อย
ครับนะครับ
แป๊บโชว์ซอมบี้เลยเนี่ย ให้แบบแป๊บตรงเนี้ยเนี่ยแป๊บตรงเนี้ยเนี่ย ซอมบี้ลื่นลงมาหัวแตกเลยเนี่ยจริง
ครับ เปิดประตูครับ เฮ้ย ห้องความลับครับโอ้โหกระสุนครับกระสุนกระสุน
ๆโอ้เด สหาย ฟักอยู่
ครับ ครับเดี๋ยวผมดูหลังให้
จัดไปจัดไปเฮ้ยดูหลังจะทำอะไรหลังผมนะ
ครับ
ที่หนึ่งหล่ออ่ะ
ที่หนึ่งเกครับโอ้ดีอ่ะ
โอ้ยเฮียตกใจหลังไอ้สัตว์ตกใจไอ้เฮียตายเลย
โอ้ครับครับ
โอ้ย
ตายหายแล้วครับ
โอ้ยตายห่าเลยแม่งไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์เอ้ย
วันนี้จะมาโชว์เทพไม่ดูเลยครับ
โชว์เทพโชว์เทพ
ใน Killing Floor ครับโดยการยิง
โอ้โหแม่งมาเป็นสายอะเดิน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 หนีเดินหนี
headshot headshot shot โอ้ครับ
กลัวไม่รอดกลัวไม่รอด
น้ำแตกเลยครับโอ้
เจอวิ่งเจอผีกรีด
เมื่อกี้แล้วปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด
ไม่รอดกลัวไม่รอดเว้ย
โอ้โหหมดเลย
หน้าหลัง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 หลังหน้าหน้าหลังหลังหลังซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายหลังซ้าย
ไหนครับไม่มีครับไม่มีมัวครับ reload กระสุนครับ
เฮ้ยมีปืน มีปืนอื่นไหมอ๋อมีเว้ย
มีครับ reload ครับ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง แปะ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 
เออมันมาแค่นี้น่าจะใช้ปืนสั้นนะ
ไม่ครับผมรวยเยส
เออรวย
ผมเรียกนะครับ รับสมัครช่างแอร์
ผมไม่หดนะครับ ผมไม่มีวันหดครับผมโดดตลอดกาลครับ
โอ้ครับมีไฟครับ ไก่ไก่
โอ้โหแม่งปาระเบิด
ระเบิดหมดแล้วครับ
อ้าวชิบหาย มันใช้เปลืองอย่างวะ
ครับ เฮดช็อต
เฮ้ยหลังอ่ะ
ไหนครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ยเหี้ยกรีด เกือบ ติดโดกระสุน
กรีดกรีดกรีดไงกรีด
กะหรี่ครับ
มาแล้วเหลือ8ตัวเองโหตายไปเจ๊กินขี้ใครเข้ามาเหรอแขกก็เชิญ
ไม่รู้ครับหมาครับหมา อุ้ยอู้อ้วก
คนที่เข้ามาใหม่ขอเสียงหน่อยครับ
วิว
ไม่ได้หมายถึงคุณครับ คนที่เข้ามาใหม่ขอเสียงครับถ้ามีไมค์ครับ
คนไทยหรือเปล่าครับ
คุณโชคดีมากคุณได้ออกรายการนะครับ
รายการเกย์ครับ
รายการโกยเถอะเกย์ครับ
โอ้ยครับได้ปืนใหม่นะครับ
เจ็ดเอ้ยปืนโปรดผมนี่
มีใครยอมเงินไหมครับ
จะโยนทำไมไม่มีตังค์อยู่แล้วเนี่ย
มีใครยอมเงินไหมครับเงินครับมีคนยอมเงินไหมครับ
อ๋อเงินตอนนี้ครับผมนี่กากพอตัวจริงๆนะตอนนี้โอ้โหถือมีดหน้าทมิฬมาก ไม่ทราบว่าคุณมาเป็นคนที่ไหนครับ เงียบสงสัยไปช็อต โถ
ไปก่อนอยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบนเลย มาข้างบนครับมาข้างบน คุณไปไหนครับ
ไปกินขี้ครับผม หลังครับ
ครับ
โอเคครับ
คุณครับข้างหลังครับแทงข้างหลังอะ
พอรู้สึกถึงหัวควยครับ
เออข้างบนเต็มเลยครับข้างบน ทางยาวครับ
ไปข้างบนครับ
เยอะมากครับ เต็มเลยครับ
ที่หนึ่งแม่งกากมากเลยครับ
เทพครับ ถ้ากากพวกคุณคงไม่ได้เกิดแล้วครับ เงียบสงสัยจะไม่ช็อต
ช็อตเราไหม
ตอนนี้กี่นาทีแล้ววะ ช่างแม่งไม่รู้ เล่นให้จบ4 wave พอ5 wave พอครับ ระเบิดไปแล้ว
ตายซะตายซะ
ไม่ตายครับเทพ อยู่กับเทพไงก็เทพครับ
เกิดมาเป็นคนธรรมดาซ้ายและขวาไม่มีสักตัว
โอ้เรื่อยมาแล้วครับเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยมาแล้ว
อ๋อเรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงเอาหัวพาดเตียงเอาหาปาดบา หนึ่งคนแล้วมันมีหลายท่าแต่สงสารหมาที่มันมีท่าเดียว หอยปิดปิดเอาหอยลุงลัง
เฮดชัวร์ มันทำประตู
ตามผมมาครับ 7A ครับ
7A
7A ไม่ฟังผม ผมเป็นผู้นำไม่ได้
โอ้ครับมาแล้วเอาตัว ดูแล
บูกันมันมากเลยทีเดียวเนี่ย ผมนี่ไม่ได้เจออะไรเลย อยู่คนเดียวเนี่ยแหมสบายนั่งขี้ดีกว่าเนี่ย
ขี้ครับ
อยากเจอผีมากเลยเนี่ย เช่ออกมาตกใจ หมดใจวายตาย
ช่วยไม่ได้
สวัสดีครับ หัวแตกไปซะ
ล็อกประตูครับล็อกประตูขังครับ เรื่อยมาแล้วไปเรื่อย มาเรื่อย
เรื่อยๆมาเลียงเลียง
หลังหลังหลัง
ตกใจเว้ย โอ้ยไอ้เลื่อยไอ้เลื่อยไอ้เลื่อยจ้าเลื่อยจูเลื่อยจี อ๋อ
ตายตายครับตายไหมตายไหม
อุ้ยเย็ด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 ตาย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 อุ้ยตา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 ยกูตายอีกแล้วกูตายอีกแล้ว
ตายตาย
ตาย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  ตายเว้ยตายเว้ย
ขึ้นมาข้างบนข้างบนครับ
ไม่ไหวเว้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาคนเดียว
คุณ Hesoyam ทเวลได้ตายเรียบร้อยแล้วครับ คือเฮียชัว
กูตายไอ้เหี้ย
เรื่อยมาแล้วไอ้เรื่อยมาแล้ว คุณดูเทพไปเลยครับ
แม่งโดนอาเบะตลอด
อาเบมอยู่แถวสวนสาธารณะใช่ไหม
นี่มันย้ายมาอยู่ใน Killing Floor แล้ว เฮ้ยยิงไก่เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ไก่มันหัวหมาไก่เออไก่
ไก่ไก่ ไก่หัวหมา ปืนลูกซองอ่ะ
Cover me we rolling นั่นแหละยิงปิ้ว
ปิ้วปิ้วชูชู
สกินไก่นี่แม่งจะบินได้ป่าวะ
ไก่
เฮ้ย จะได้เกิดแล้วเย็ด
มีตัวเดียวครับ
ข้างหน้าน่ะเห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะข้างหน้าน่ะ
ไหนอะไม่เห็น
ข้างหน้ามีไฟไง
กวนตีนครับ
เพิ่งรู้อะครับ
ตอนนี้อัดมาได้ประมาณ9 นาทีแล้วครับโอ้เร็วมากครับเนี่ยอยู่กับเทพก็เร็วเงี้ย ต้องเข้าใจ หรือเปล่าครับ
จะบอกว่า มันอยู่นี่
เอาครับเอาเงินไปครับเอาเงินไปมานี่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 
เลยเลื่อยมาเลียงเลียง เอาหัวผ่าเตียงเอาขาผาดบา
เอาเงินไหมครับ
เอามาครับ
ครับ หลังครับ เยี่ยม
ได้เท่าไหร่วะเนี่ย
ร้อนแบบ
แม่งไม่ได้หายเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับทุย
กับเกย์ครับเกย์ คุณเกย์
เฮ้ยเปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่เปิดกูจะแป๊บตรงนี้จริงๆอ่ะดิ
กดตัวอีเปิดประตู
นั่นเหรอ
เร็วครับ
มาแล้วมันมากันแล้วนะครับ
จบเว็บนี้บอสครับ
คนดูคนดูคนดู คนดูนี่ดูเห็นนะมันทำมือแฟบอยู่เนี่ยเห็นนะ ดูมันแฟบนี่ดูน้ำแฟบนี่ดูน้ำแฟบนี่โอ้โหเว้ย กระจายอ่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้ไฟเผาแล้วไอ้เหี้ย
อะไรกรีดวะโอ้โหเฮียตกใจไอสัตว์พายโพงตาย เฮ้ย
ตาย
กูจะคานทำควยเลยวะ
ไม่ตายตายกู ตาย
เจ้าของรายการจะตายซะแล้ว
ครับ รอดแล้ว
โหยิงขาขาดเลยแม่งโคตรโหด
กูรอดแล้วเว้ยเย้ มอ
กูจะตายแล้วเว้ยเย็ด
ระดับ normal เกือบตายห่า เล่นหาดขี้แตก
บอกแล้วบอกแล้ว normal ก็จะเย็ดเคแล้วเนี่ย
คนมาเข้ามาเยอะ
มันไม่ได้ช่วยกันเลยมันแฟบกันอย่างเดียวมันเลยคนเดียว แม่งพวกหอกหัก เอ้าลูกหมดชิบหายรีโหลดไอ้โจ้โอ้ยอะไรมาฟันตูดกู ไอ้พวกนี้ทะลึ่งจริงๆเลยกินตูดกันแม่งเอ้ย ตามผมมาครับตามผมมาตามผมมาจะเป็นชาญฉลาดครับตามผมมาครับตามผมมาครับ
ตามกูเลย
ผมจะพามาไปตายครับโอ้ยเรื่อยนะครับพามาตายจริงๆด้วยครับ เซ็งครับ เอาไปแก่ครับ
แมงมุมไม่อยู่หลังคา
แมงมุมมันขี้เกียจอยู่บนหลังคาแล้ว
ดู
เฮ้ยแม่งฟันหาพ่อมึงอ้าวโดดโดดโอ้ยเย็ดเด
อ๋อก่อหายแล้วครับ
ที่หนึ่งกากครับที่หนึ่งไม่หล่อเลยครับ
ครับได้หรอ อุ้ยตายตายตายขอบคุณมากครับโอ้เนี่ย ครับ
ไม่เป็นไรครับชาติหน้าไม่ต้องมาเจอกัน
ใครคนซื้อเกมให้วะโอ้
ไม่รู้เว้ย
ก็หล่อเลยอ่ะ ใครซื้อเกมให้คุณครับ
อ๋อเขาเป็นคนเท่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเออ
คนดีมาก ผมหน้าคนที่ตายแล้วนะครับแต่แล้วครับจะไง
ไอ้เหี้ย ไอ้ ครับมาดู
นี่ดูคนเทพครับ
เกย์ครับเกย์ยิงโอ้ เกย์ครับ
เฮียรีโหลดสัตว์
เกย์ชัก ชักชัก
ไปช่วยผมด้วย
เจ็บด้วย แล้วก็ตายหาครับโอ้ แม่ง เหี้ย
เอ้ยผม reload อยู่ช่วยผมด้วย
ลองหลังครับหลัง โอ้เพียบเลย
อือ หือ
ฮิวนะครับฮิวตัวเองครับฮิว ครับ
แอบอยู่ที่เหลือครับ
ข้างหลัง ข้างหลังครับข้างหลัง ไอ้เหี้ย
ทีหลังจะไม่เชื่อละ
ไฟเผาโอ้โหตบเรือตายนะครับ คุณ 7A ได้ตายหายเรียบร้อย
ตาย
โอ้ครับเอตายไหม
โอ้ยเหี้ย
จบไหมครับเบน จะรอดหรือจะตายครับ
เออใจเย็นน้องน้อง
ยิงยิงถอยถอยครับถอย ตาย
น้องใจเย็น
ตาย
น้องใจเย็น
ตายครับโอ้
น้องใจ ตาย
สุดท้ายครับโอ้ สุดท้ายครับ
เหลือคุณคนเดียวนะครับคุณแชง
เหลือคนเดียวนะครับคุณแช
เขาจะรอดหรือไม่ไม่รอดครับ ตายครับจบรายการ
เย้
เขาจบรายการ
ซอมบี้เป็นฝ่ายชนะ
ซอมบี้เป็นฝ่ายชนะ
เขาจบรายการเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ
แต่จะกากเกินไปครับ
บาย ครับ